ทุกคนคะยาสีฟันอีฟนะเวลาใช้ไม่ต้องใช้เยอะใช้แค่นิดเดียวพอนี่แค่นี้
ไหนดูดิ
เม็ดข้าวโพดแบบนี้นี่
ไหนดูทุกคน
เล็กนิดเดียวเห็นไหมคือแค่นี้ก็สะอาดแล้วใช่ไหมลูกอ่ะมาแปรงฟันกัน
พี่ติ๋งแปรงฟันแข่งกับคุณแม่เร็ว
แปรงฟันกัน อืม
เอาใส่ให้คุณ
อืมอืม อืม อืม
เริ่ม ไป
เห็นนะ ใช้แค่นิดเดียวอะค่ะฟองก็เยอะทั้งปากแล้วเห็นไหมคะ
เยอะจริง
บอกเลยไม่มีอะไรเยอะไปกว่านี้แล้วอ่ะขายนิดนึงจ๋าจะบอกว่ายาสีฟันอีฟตัวนี้นะคะใครที่มีปัญหากลิ่นปากนะคะปากเหม็นแล้วแบบแปรงฟันยังไงมันก็ไม่หายคือเข้าใจว่าบางทีมันเป็นเขาเรียกว่าอะไรนะกึ่งโรคประจำตัวก็ว่าได้เพราะว่าเป็นคนที่มีแบคทีเรียในปากค่อนข้างเยอะตัวนี้นะคะเป็นสมุนไพรแบบกว่า17ชนิดเลยที่ช่วยยับยั้งแบคทีเรียแล้วก็ช่วยลดน้ำลายในปากได้ดีมากพอน้ำลายในปากเราเนี่ยมันจำนวนไม่เยอะมันลดน้ำลายไปแล้วเนี่ยมันเลยทำให้กลิ่นปากเนี่ยเราไม่มีน้ำลายเราไม่บูดตื่นมาปากไม่เหม็นที่สำคัญตัวนี้นะคะมันช่วยลดการอักเสบแผลในช่องปากพวกแบบแผลร้อนในหรือว่าเหงือกเป็นแผลหรือว่าแบบฟันแบบปวดฟันหรือว่ามีปัญหาต่างๆในช่องปากได้ดีมากๆและยิ่งไปกว่านั้นนี่เกลืออันนี้ไม่พูดไม่ได้
อืม อืมอืม
ใครใช้เกลืออะไรเราไม่รู้ที่เรารู้เราใช้เกลือหิมาลายัน
เฮ้ย
มันดียังไงรู้ไหม
ทำไม
เกลือหิมาลายันตัวนี้นะคะมันเป็นเกลือระดับพรีเมียมเลยที่มันช่วยลดการอักเสบได้ดี
ลดปวดใช่ไหม
ใช่และที่สำคัญ
อืม ไม่เฮ้ย
คุณแม่ขอโทษ คุณแม่ขอโทษ จะรีวิวด้วย
และที่สำคัญ
และที่สำคัญไปกว่านั้นคือมันช่วยทำให้ฟันเราขาวได้ดีมากไม่ใช่ดูนี่ ดูนี่
เดี๋ยวแป๊บนึงโฟกัสก่อน
ดู พี่สิงห์ยิ้มนี้นี่แปรงฟันทุกวันฟันขาวใช่ไหม
พี่สิงห์ยิ้มดิ ไหนฟันขาวยังพี่สิงห์เลย
ฟันขาวยัง นั่นแหละใครก็ ฝากไว้ด้วยว่าใครที่มีปัญหาแบบกลิ่นปากนะคะหรือว่ามีปัญหาร้อนในในปากหรือว่าปากแบบมีแผลเยอะอักเสบเยอะหรือฟันเหลืองคราบกาแฟชากาแฟบุหรี่ต่างๆยาสีฟันอีฟช่วยคุณได้แน่นอนกว่าจ๋าจะสรุปสูตรนี้ได้จ๋าใช้เวลาเป็นปีนะทุกคนตัวนี้บอกเลยว่ารสชาติกลมกล่อมเป็นกลิ่นสมุนไพรแบบระดับพรีเมียมแบบ modern เหมาะสำหรับคนรุ่นใหม่ใครที่ไม่ชอบใช้ยาสีฟันสมุนไพรเพราะว่ากลิ่นมันเหม็นเขียวแบบจ๋าเนี่ยลองใช้ยาสีฟันอีฟดูเป็นกลิ่นสมุนไพรแบบใหม่นะคะเหมาะสำหรับคนรุ่นใหม่แบบเราค่ะ